เอางี้นะตำนานจั้งไห่ EP ที่ 12 และ 13 อันนี้คือเอาใจสายชอบการต่อสู้เลย เพราะว่าข้างใน EP ที่ 13 เนี่ยเขามีการต่อสู้กัน แอบ spoil เล็กๆ นิดนึงละกัน คือข้างใน EP ก่อนหน้านั้นจั้งไห่เนี่ยเขาไปดิวกับหมูน้อยใช่ไหมก็คือไฮรองของโจรโหนะนางก็ไปดิวว่าให้มาอยู่ร่วมทีมกัน แต่เรื่องที่จะดิวเนี่ยเราไม่บอกละกันว่าจั้งไห่ไปดิวอย่างไร ให้ไฮรองเนี่ยเข้ามาร่วมทีมได้ ทุกคนจะต้องไปดูเองเพราะว่ามันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ข้างในจวนโหละกัน เรื่องนั้นมันอาจจะสำคัญนิดนึงนะคะทุกคนใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันเอาเธอคนเรารู้ว่าจั้งไห่เนี่ยจะมาฆ่าพ่อตัวเองแต่คือนางยอมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าจะต้องให้เครดิตจั้งไห่นิดนึงนะฮะทุกคนที่สามารถทำให้ยีชัยรองเนี่ยเข้าพรรคเข้าพวกได้โอเคไหมคะแล้วก็ข้างใน EP ที่ 12 13 ก็จะเป็น feel บอกว่าขยายความตัวละครของชายรองนิดนึง ดังนั้นคือใครที่เคยโดนชายรองตกไปใน EP ก่อนหน้านั้นข้างใน EP นี้ก็อาจจะโดนตกเพิ่มคุณนาเพราะว่าความน่ารักเขาก็เพิ่มขึ้นเนอะปะความเท่ความหล่อความเหล่ามันก็เพิ่มพูนขึ้นมาอะไรแบบนี้ โอเคไหมจ๊ะคุณนาแล้วก็มีเปิดตัวละครใหม่เข้ามาอีก 2 ตัวละครหลักๆนะคะทุกคนซึ่งก็ดูทรงแล้วก็น่าจะปิระเบิดพอสมควรก็คือคนแรกก็อันนี้คือพูดได้ตัวละครก็คือเฉากงกงนะคะทุกคนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเฉากงกงจะมีความร้ายกาจขนาดไหนโอเคไหมคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังค้นหาเยหน้ากากอยู่ ซึ่งก็ยังไม่เจอค่ะใน EP ที่ 12 13 ก็ยังไม่ได้เปิดแบบตัวละครอื่นที่ทำให้เราเอะเราก็ยังคงต้องตามหาต่อไปเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครที่เปิดมาก็ดูทรงก็น่าจะทำให้เรื่องวุ่นวายไหมอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือลูกบุญธรรมของเยกงกงก็ต้องรอติดตามดูทรงแล้วก็น่าจะมีความปีระเบิดกันเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ความลับของจังไห่ดูทรงเหมือนจะรั่วไหลนะแล้วคนที่รู้ความลับนั้นก็คือเป็นลูกของยีเฉากงกงอีก อันนี้คือพูดได้เลยโอเคไหมคะดังนั้นต้องรอลุ้นเพราะว่าตอนนี้จังไห่ก็จะเป็น feel บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะอาจารย์ข้ามีแผนเตรียมรับมือไว้แล้วซึ่งก็ไม่รู้จะรับมือได้หรือเปล่าเพราะตลอดทางจังไห่ก็คือรับมือได้กี่โมงหนูลูกนึกออกไหมคะดังนั้นคือต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า EP หลังจากนี้นางจะรับมือได้จริง ๆ หรือเปล่าตามนั้นนะจ๊ะทุกคนอ่ะใครอยากที่จะดูความม้วนความสู้กันก็ 12 13 ไปดูได้เลยค่ะกับตำนานจังไห่จ้ะ